สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็พี่น้องที่ทำ YouTube ด้วยกันทุกๆคนนะครับขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็เป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับพี่ๆก่อนหยุดสองวันนะครับเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับสำหรับรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็สำหรับแนวทางนะครับของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆก็มาแค่รอบบ่ายนะครับรอบเช้าไม่มานะครับเนาะนะครับอาทิตย์นี้ไม่ค่อยปังเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ในรอบ วี ไอ พี รอบเช้านะครับแปดห้าหกกับ หกสองนะครับผมก็ ถ้าเกิดใครวิ่งแปดเนี่ยในรอบ วี ไอ พี จะมาเข้าใน เลขหน้านะครับผมวิ่งแปดนะครับ แต่ว่าแปดห้าเราเนาะอุตส่าห์เน้นให้ไปอยู่ข้างหน้าซะงั้นนะครับผม อันนี้ก็สี่แปดห้าอันนี้แปดห้าหกนะครับเกือบแตกสามตัวนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับเก้าสี่ศูนย์กับสี่สี่นะครับอันนี้ อันนี้ก็สี่เจ็ดศูนย์นี่เก้าสี่ศูนย์นะครับสาม สามตัวของเราเนี่ยเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับเฉียดไปเฉียดมาสี่เนี่ยผมเอาไปอยู่หลักร้อยหมดเลยนะครับ แล้วรอบปกติเข้ามาบนล่างเลยนะครับเลขสี่นะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับผมวิ่งแปดลูดหกไปนะครับรอบปกตินะครับ ห้าสองสี่กับหกศูนย์นะครับพี่ๆของเรามาเข้าหกศูนย์นะครับหกศูนย์ตรงๆถ้าใครวิ่งรูดที่หกนี้มานะครับในเลขล่าง นะครับหกศูนย์นะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับ แปดศูนย์เจ็ดนะครับผมกับศูนย์สามนะครับ อืมนะครับอันนี้หกแปดศูนย์อันนี้แปดศูนย์เจ็ด สามตัวเนี่ยเฉียดไปเฉียดมาจริงๆนะครับพี่ๆเนาะเนี่ยพี่ๆก็ดูเนี่ยผมให้หลักแปดไปหลักแปดก็ไปอยู่เลขหน้าอีกแล้ว <laughs> นะครับ เนาะ วี ไอ พี เนี่ยทั้งบนทั้งเอทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับแปดไปอยู่หน้าหมดเลยนะครับแต่ถ้าใครเป็นวิ่งที่แปดเนี่ยมาอยู่นะครับผมเนาะเป็นเลขวิ่งนะครับ วิ่งแปดนะครับผมเนาะก็เน้นไป แปดศูนย์หกศูนย์นะครับแล้วออก ศูนย์เจ็ดศูนย์สามนะครับศูนย์ ศูนย์นี่เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับแล้วก็สี่ด้วยนะครับ เนาะรอบปกติ วี ไอ พี เนี่ยมาศูนย์หมดเลยนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับมาแค่รอบบ่ายนะครับก็คือหกศูนย์นะครับวิ่งรุ่นที่หกนะครับรอบเช้านี่หลุดนะครับพี่ สำหรับแนวทางของวัน ของวันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์นะครับพี่ วันศุกร์สัปดาห์แล้วเนาะเราต้อง เอาคืนให้ได้นะครับต้องเอาเด้งๆนะครับรอบเช้านี่ยังไม่มาน่าอาทิตย์นี้น่าจะยังไม่มาสักวันนะครับมาก็มาแค่ในรอบบ่ายนะครับ รอบเช้านี่ยังไม่ปังเลยนะครับมาก็มามาแค่ วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางของวันศุกร์นะครับรอบเช้านะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่ ผมให้วิ่งไปที่แปดนะครับวิ่งไปที่แปดเหมือนเดิมนะครับส่วนสายรูด นะครับสายรูดผมฟันไปที่เลขสองนะครับ แปดก็จะมีนะครับผม แปดศูนย์นะครับ แปดสอง แปดหก แปดเจ็ดนะครับ สองศูนย์ สองสี่ สองหก แล้วก็สองเจ็ด นะครับ ส่วนในตัวเจาะตัวเน้นนะครับตัวเจาะตัวเน้น ตัวเจาะตัวเน้นให้ไปที่แปดสองนะครับ แปดหก สองศูนย์นะครับ แล้วก็สองเจ็ดนะครับพี่พี่ แปดสอง แปดหก สองศูนย์ สองเจ็ดนะครับสลับตัวเจาะนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่ ศูนย์ แปด หกนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับพี่พี่นี่เลยนะครับตามนี้นะครับสลับในรอบเช้าส่วนในรอบบ่ายนะครับตัววิ่ง ตัววิ่งผมให้ไปที่เลข หนึ่งนะครับ ส่วนสายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลขสองนะครับผมก็คือในสูตรทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยถามว่าเด่นเด่นสองนะครับพี่ๆแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ หนึ่งนะครับก็จะมี หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะ ตัวเจาะผมให้ไปที่หนึ่งศูนย์นะครับผม หนึ่งสองนะครับ สองแปดนะครับผม สอง หก นะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หก สอง แปดนะครับสลับตัวเจาะนะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลขหกนะครับก็จะเป็น หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ หก สอง แปด นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับพี่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ